ครับ สวัสดีครับ ชาว HearBeats ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำรีวิวตัว Beats Bluetooth นะครับ ตัว S750 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน Bluetooth นะครับผม FM นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Micro SD card นะครับ ซึ่งสามารถใส่ไฟล์ MP3 ไปใน Micro SD card แล้วก็เสียบเข้ากับหูฟัง แล้วก็สามารถฟังได้เลยครับ แบบไม่ต้องเปิดผ่านอุปกรณ์เล่นเพลงนะครับผม ก็คุณภาพเสียงตัวนี้นะครับ จะเหมือนตัวสตูดิโอแล้วเลยครับผม คือเสียงจะมาแบบแน่นๆนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้กับตัว Beats Wireless นะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่กว่านะครับ คือขนาดจะเท่าตัว Studio เลยครับ ตัวนี้ S750 ส่วนตัว Beats Wireless นะครับ ขนาดจะแบบเล็กกว่านะครับ หรือเป็นขนาดกลางอย่างที่ผมเคยบอกไว้ ซึ่งคุณภาพเสียงของตัว S750 กับตัว Beats Wireless นะครับ คุณภาพเสียงจะใกล้เคียงกันมากครับผม ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเองครับ กับฟังก์ชันนะครับผม ของ2ตัวนี้ ส่วนคุณภาพเสียงนี่คือพอๆกันเลยครับ คือเสียงจะแบบแน่นๆมาเหมือนกันครับผม คล้ายๆกันเลย ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจภายนอกนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจภายนอกของตัว S750 นะครับ เป็นตัวบลูทูธนะครับ นี่ครับ ไหนเรามาเปิดกล่องนะครับ อันนี้นะครับ พอมาเปิดกล่องปุ๊บก็จะเจอหูฟังเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ สำหรับเสียบชาร์จครับผม ส่วนที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นคู่มือนะครับผม เป็นอันนี้อันเล็กๆครับ แล้วก็จะมีอีก2อย่างก็คือ เป็นตัวสายเสียบหูฟังนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้จะไม่มีรูป monster นะครับ หรือ Beats ไว้นะครับ ตัวนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสายสำหรับเชื่อมต่อเวลาชาร์จนะครับ อันนี้ครับ เวลาชาร์จ แล้วก็อย่างต่อไปครับ หูฟังนะครับ นี่ครับ ตัวหูฟัง อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้จะขนาดเท่าตัวสตูดิโอเลยครับ คือขนาดจะพอๆกันเลย นะครับ นี่จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆหูฟังกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ จะมีตัว L กำกับไว้ตรงนี้ครับ นี่ตัว L กำกับตรงนี้ นี่ครับผม จะเป็น ด้านภายนอกนะครับ ของตัวหูฟังครับผม นี่ครับ รอบๆนะครับ อันนี้เป็นฝั่งทางด้านซ้ายมือ นี่จะเป็นฝั่งด้านบนนะครับ ก็อันนี้เป็นด้านขวามือนะครับ จะเขียนเป็น S750 Bluetooth นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่า Noise Reduction Stereo Headphones นะครับ นี่เป็นภายนอก ส่วนด้านในของตัวหูฟังนะครับ นี่ครับ ด้านใน เดี๋ยวอย่างแรกมาดูกันตรง ear cup ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่มากครับ สามารถแบบครอบได้ทั้งหูเลยครับ ตรง ตัวหูฟังตรงนี้นะครับ ตรงตัวครอบนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น ตัว controller นะครับ ตัวฟังก์ชันควบคุมต่างๆครับผม ก็จะมีแบบปุ่ม pause หรือปุ่มเปิดนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม forward แล้วก็เพิ่มเสียงนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม backward แล้วก็ลดเสียงนะครับผม ต่อมาก็เป็นนี่ครับ ปุ่ม FM นะครับ สามารถฟังวิทยุได้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มรับสายนะครับ สามารถคุยได้เลยครับ ไม่ต้องเสียบสายอะไรครับผม ส่วนทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่อง Line in ครับ เวลา จะเสียบสายนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ครับผมเป็นช่อง micro SD card นะครับผมหรือ TF card ครับ สามารถ ใส่เพลงไปในการ์ดแล้วก็เสียบเข้าแล้วก็ฟังได้เลยครับผม ไม่ต้องเปิดผ่านเครื่องเล่นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูขนาดกันนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้ครับ เห็นชัดหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ เดี๋ยววางให้เห็นชัดๆนี่ครับ ก็เท่าตัวสตูดิโอเลยครับ นี่ครับ แต่มันก็เรียกที่สำคัญก็สามารถพับเก็บได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ พอพับเก็บก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คุณภาพเสียงถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะแบบอย่างที่บอกว่าเสียงเหมือนตัวสตูดิโอแล้วก็ ตัวสตูดิโอเสียงก็จะแบบเป็นเชิงแน่นๆอยู่แล้วครับผม แล้วก็ที่สำคัญเป็นฟังก์ชันบลูทูธครับผมไม่ต้องเสียบสายสามารถเปิด AirPlay สามารถเล่นได้เลยครับผมเป็น AirPlay ได้เลย ก็ ขอบคุณมากครับผมสำหรับตัวรีวิว Beats Bluetooth S750 นะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ตลอดครับ ขอบคุณมากครับผม